สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวไซเก่าพี่น้อง ปูกระเบื้องพี่น้อง ต้องขอบอกเลยครับว่าเฮ็ดเทื่อแรกในชีวิตครับ เรือนครัวเจ้าของพี่น้อง ก็ได้ลองเฮ็ดเบิ่ง ได้ครั้งที่สองแล้วล่ะครับ อันนี้ก็มาเคลียร์เคลียร์เกลี่ยๆปูนแล้วก็เตรียมวางกระเบื้องครับ เกลี่ยๆให้มันให้มันต่ำกว่ากระเบื้องหน่อยหนึ่งพี่น้องมันจั่งเคาะลงง่าย เฮ็ดเทื่อแรกก็เป็นกระตุกกระตักจั่งซี้ล่ะครับ ค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง ครัวเจ้าของบ้านเจ้าของดอก เราเกลี่ยๆแล้วเราก็วางกระเบื้องลงครับ เป๊ะลง นั่น จัดระดับร่องมันพี่น้อง ได้แล้วก็เตรียมเคาะบัดเนี่ย หามุมหาหยังมันได้ เตรียมเคาะครับ เคาะโปกโปกลง ถ้าเราเฮ็ดปูนบ่สูงมันก็เคาะง่ายพี่น้อง เคาะคราวเดียว เคาะมุมหน้ามุมซ้ายมุมขวา จัดระดับร่องมันนะครับ เคาะแล้วเราก็พอแต่มันลงได้ระดับแล้วเราก็ปาดปูนออกพี่น้อง ปาดปูนซุมมันแลบออก ปาดทั้งข้างทั้งข้างที่มันเหลือหลายหลายจั่งซี้เราก็เอาไปไว้อีกแผ่นหนึ่ง เราก็ตักอีกไปไว้อีกแผ่นหนึ่ง ตักไว้แล้วก็ปาดกรีดร่อง กรีดร่องแล้วก็เช็ดพวกทั้งข้างมันออก เคลียร์เคลียร์ทั้งข้างมันออก เตรียมวัดระดับ วัดระดับน้ำพอประมาณพี่น้อง ห้องครัวก็เฮ็ดพอประมาณบ่ให้มันเป๊ะปานใดดอก แต่ก็แต่ก็เกือบได้พู้นล่ะ ถ้าเอามันเป๊ะเลยก็สิเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเทื่อแรก เทื่อแรกในชีวิตเดะพี่น้องเนี่ย <laughs> ลองก็มันก็เฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ก็ได้อยู่เดะครับก็พอได้อยู่ นี่เราก็วัดระดับ มีระดับน้ำมาวัด นั่น วางระดับน้ำลง วางซ้ายวางขวาครับ ทางซ้ายทางขวา เพราะว่าทางวัดให้มันได้ระดับได้น้ำมันก็ ก็คันได้แล้วก็โอเคครับ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวานำ เดี๋ยวก็เรียบร้อยครับ เตรียมแผ่นต่อไปครับผม